สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น JTS ทำธุรกิจอะไร บริษัท Jasmine Telecom System จำกัดมหาชน หรือ JTS เดิมทีดำเนินธุรกิจหลักคือการจัดหา ออกแบบติดตั้ง และทดสอบระบบสื่อสาร โทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศแบบครบวงจร Total ไอ ซี ที Solution เป็นบริษัทย่อยของบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อ เจ เอ เอส ของกลุ่มโพธารามิก ซึ่งปัจจุบันถือหุ้นใหญ่ใน JTS ด้วยสัดส่วน สามสิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในราคา ไอ พี โอ ราคา สามจุดสอง บาทต่อหุ้น ที่ผ่านมาในแง่ผลประกอบการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าเติบโตไม่มาก สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้าแปด ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีกำไรสุทธิอยู่เพียงแค่ สิบห้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาท แต่พอเข้าสู่ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทิศทางธุรกิจของบริษัทเริ่มดูดีขึ้น เมื่อมีการลงนามในสัญญา Strategic Collaboration Agreement กับ เค ที Corporation จากประเทศเกาหลีใต้ เพื่อดำเนินธุรกิจ Hyperscale Data Center และ Cloud Service ซึ่ง JTS เคยชี้แจงว่า ความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการตลาด การเปิด Cloud Solution อย่างครบวงจรในประเทศไทย เพื่อต่อยอดการใช้บริการการให้บริการอื่นๆ ซึ่งรวมถึง Data Center การให้บริการโครงสร้างพื้นฐานในคลาวด์ และการให้บริการวงจรระหว่างประเทศ หรือ ไอ พี แอล ซี และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น JTS บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ หวังว่าเพื่อนๆ นักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ